ฮะ ผู้ใดขี่รถสามล้อมา คุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โหรีบเลยรีบเลยรีบบูบอ๊บอ๊บ ผู้ใดล่ะพี่น้อง โอ้โห ใครล่ะเนี่ยขี่รถอื่นๆมาน่ะดังแต่ท่อ ล้อโบแลน ว้าย บ่แม่นสิมาฮอดเฮาแปดนาทีพุ่นบ่เหรอ นานมากเลยอยู่ตรงนั้นอื้นๆอยู่ตรงนั้นล่ะ เอ้าแปดนาทีเลยได้เลย ไม่ถึงเรานะ เอฟ ซี ทุกท่าน เฮ็ดจะได้ล่ะย่างบ่เฮา บ่ฮอดได้ไหนได ไปคือสิบ่ฮอดดอก ถ้าให้มาอันขี่มาฮอดเฮานี่
อ๋อส่งทูบงั้นปูต้องไปส่งตรงนู้นเลย
ฮะรู้สึกว่ามีอะไรมาส่ง ฮะ อะไรล่ะนะทำไม เป็นอย่างนั้น โอ้ยางแบน โอ้โหหนักพี่แอนหรือเปล่าน่ะ โอ้โห โอ้โหรถเอียงข้างหนึ่งเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้มีบีบมีแตรด้วย โอ้โหงานนี้รถเอียงดูดูดูรถเหมือนจะคว่ำข้างหนึ่งเลย
สรุปแล้วเราเดินไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อะเดินไปแล้วเดินกลับ รู้อย่างนี้เราไม่เดินดีกว่า เรารอดีกว่า โอ้ยย่างไปแล้วก็ย่างกลับพี่น้อง
ปูนำทูบ
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าปูเอาอะไรมา
ผู้ชาย
อ้าย เป็นกระเทยขึ้นมาทันที
อ่ะผู้ชายยก สวัสดีค่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยจะไหน เฮ้ยดับอะไรบ่
ครั้งแรกนะที่ปู่ขี่สามล้อมาถึงที่นี่
เอาเหรอ
นี่คือครั้งแรกนะเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี้ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกโอ้โห อ่ะเดี๋ยว
ปู่มาได้ยังไง
หลบร่มดีกว่า
โอ้โห ปู่ขี่
เมื่อเที่ยวล่าสุดใครขับมา
โอ้โหปาดน้ำฝนได้ด้วยโอ้ โอ้โหไม่ธรรมดา มันปาดน้ำฝนได้ด้วยเหรอ โอ้โหแล้วนี่ปูเปียกหรือเปล่านี่
ฮะ
เปียกใช่ปะ
บ่
เอ้าฝนตกบ่เปียกบ่ หลังคาซ้ำนี่ก็บ่เปียกบ่ เฮ้ย
บ่เปียกเลยเนี่ยบ่เปียกมากเลยจะบาดซัดเลยเนาะบ่
เนาะ
โอ้หลังคาแค่นี้ก็ไม่เปียกเนาะ โอ้ดีจังเลย
ไม่ดีใจนะที่เห็นปู่เอาสามล้อมาถึงนี่น่ะ
เอ
วันนั้นพี่ออนเอาออนกลับมาเอาเอาข้าวมาด้วยนะ
อ
ไม่มันสามารถจะขนของได้เยอะด้วยนะ
โอ้โหเราต้องจัดคันแบบนี้ซะแล้ว
แอดไนมองแล้วแอดไนมองแล้ว
ผมสนใจอยู่นะ
จัดสักคันหนึ่งไหมแอดไน
น่าสนนะน่าสนนะขนของได้ด้วย
อืม
อืมขนของได้ด้วยเนาะ
พายูทูบเบอร์ไปไหนได้ด้วย
เออ
อืมหืม
ได้หลายได้หลายคน
อืม
ค่ะ
โอ้โห
จำได้ไหมที่ลุงจิมพาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอะเต็มรถคันเนี้ย
เนาะ แบบพาน้องฟางน้องเฟิร์นนั่งแบบนี้ก็ดีเนาะ
เอาเลยเขาเอาเขาไว้
เออ
เออ
ในเลยบัดนี้เอามาส่ง
อ่า
ไปชนีส่งถึงพุทธถึงบ้านผม
เอา
อืม
ทำมาส่งถึงบ้านเลย
เปิดเดี๋ยวให้เมฆนะคะ
เดี๋ยวเปิดท้ายสักแปดนาที
อ้าวมีเปิดท้ายด้วยเหรอไม่ต้องลงมั้ง อีหนอ
มันหนักมันหนัก
ดำได้เลย
อ่า
นั่งไหมโอ้
โอ้โหโอ้โห
ดำได้เลยโอ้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 ขาลอยเลยนะคะขาลอยเลยนะคะโอ้
โอ้ โหโอ้ยขาลอยขาลอยยกยกให้ได้แปดนาทีนะ
เอาคนดำเอา
โอ้โหโอ้เซเซเซ
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยเป็นตาเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้เซเซแล้วเซแล้ว
โอเคแล้ว
รู้สึกว่าทูบมันเบาอยู่นะ
อาปูทานข้าวมายังคะ
ยังเลย
<laughs>
อ่ะ
ครับนะครับ
อ่าปูยังไม่ได้กินข้าว
ปู่มาด้วยรถสามล้อคันนี้ใน เอฟ ซี แลกกันไหมกับสามล้อผม ของผมไฟฟ้าได้ประหยัดน้ำมันเลย เออ
ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันกันแล้ว
อืม
ไฟบ่
บ่
ตาคือเก่าเนาะ
บ่เปลืองบ่เปลือง
ปู
เหลือไม่เปลือง
รถนี่เติมน้ำมันสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย เอ็มถังอ่ะนะ
สี่สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
เดี๋ยวในย่านหาร้อย
โอ้สี่ห้าร้อยนี่ขี่ได้กี่วันปู่
จะเลี้ยว
ยังไม่เคยหมด
บ่เคยหมด
อืม
อือหือ ผมสนใจแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านผมจะเอาไปขนของ
แอดไน ถ้าด้านหลังนี่เราทำเป็นแบบต่อแบบ กันฝนเนาะ
โอ้
กันฝนเนี่ยทำได้เลยออกออกเหล็กเข้ามาแอดไนบอกว่าทำได้ไหม
ทำได้
นี่พอเข้ามาปุ๊บเราก็
น่าสนใจ
ทำเหล็กสูงตรงนี้ขึ้น แล้วเราก็บังอย่างเงี้ย
อืม
เวลาคนนั่งข้างในก็ไม่ต้องเปียกฝนไงเนาะ อ่าแอดไนเริ่มสนใจแล้ว
เริ่มสนใจแล้วซื้อไว้ที่บ้านสักคันหนึ่ง
ก็นี่ไง มาจากบ้านเช่าไง
เนาะ
เด็กก็ไปเรียน
ซื้อ
ขนของมาเนาะเออ
ให้พ่อไว้ใช้อยู่บ้านสักหนึ่งคันเนาะ
อ่ะ
อาจจะดี
ราคาอยู่ที่
ห้าหมื่น
โอ้ครึ่งแสนเลยนะเนี่ย
พูดพูดถึงราคาห้าหมื่นกว่าบาทเทียบกับรถมอไซค์มือหนึ่งก็ห้าหมื่นเหมือนกันนะ
โอ้เท่ากันเลย
ก็เท่ากัน
มันก็มันก็เท่ากันกับรถมอไซค์
เท่ากัน อืม
หกหมื่นเขาว่า
เออ
เออ
หกหมื่น
เขาเอามาลงตรง
รวมส่ง
ราคาเท่าไรเนี่ยวะ อันแต่ละคัน คันละหกหมื่นใหม่ๆเนี่ย
อ่า
อืม
ก็พูดถึงมันก็เท่ากันกับรถรุ่นใหม่เนาะรถรถมอไซค์ทุกวันนี้มันก็ประมาณห้าหกหมื่นเนาะ
เออ ใหม่เด้ ห้าหกหมื่น
ใช่บ่ถึงสี่หมื่นนึงเนาะ
ไม่มือมือหนึ่งสี่หมื่นเด้แต่ถ้าผ่อนอ่ะห้าหมื่น
มันก็แล้วแต่บางรุ่นอ่ะ บางรุ่นก็
บางรุ่นอ่ะ
ถ้ารุ่นใหม่น่าจะประมาณห้าหมื่นหกหมื่น
แพง
ถ้าคันใหญ่หน่อยก็เป็นแสน
โอ้เครื่อง
ใช่
เพราะว่า
เครื่องเขาขี่
มอไซค์แบบนี้ดีกว่า
เขาเอามาเฮ็ด
อันนี้มันใส่ของ
ใส่ของได้เยอะ
ก็อยู่ที่การใช้งานเนาะ
หลายๆได้หนึ่ง
แข่งกับ
อันอันนี้ก็เหมาะกับผู้หญิงอ่ะเนาะไปไหนไกลๆก็ได้เลยเนาะ
เออ นะ อันอันนี้วิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเนี่ย
โอ้มันก็วิ่งได้ไกลแล้ว
ประมาณ
ร้อยยี่สิบห้าเลยเขาว่า
ไกลอะไปเรื่อย
เรื่อยๆ
ฮะ
ก็มาขับมาจกกอกวังเยี่ยมก็ยังมาแล้ว
ๆไปได้เรื่อย
จริงบอก
เอออันนี้น่าจะขับไปกรุงเทพได้
โอ้ โอ้โห เฮ้ย
แอดแอน
ครับ
มันน่าสนใจนะ
แอดแอนพูดถึงว่าจะขับได้ไกลไหมมันอยู่ที่ว่าคนขับเหนื่อยไหม
เนาะ
ๆ มันอยู่ที่คน
เดี๋ยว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 พี่เฟื่องพูดถูกใจ พี่เฟื่องพูดถูกใจ
อืม
ใช่
ทำอะไร
รถมันไม่เหนื่อยได้รถนะ
ใช่ มันอยู่ที่ว่าคนขับเหนื่อย
เออ
คนขับเนี่ย
ไหม
อ้าวต้องถามคนขับเหนื่อยไหม
อ่าต้องถามปู่
<laughs> เมื่อยวะ โอ้นวดหลังมานี่
สิบห้ากิโล
บ่นวยแต่ว่านวดอันเครื่องใช้เครื่องเด้ปวดเครื่อง
เออไม่ใช่สิบห้ากิโลจากบางเยี่ยมมานี่ ยี่สิบปู่จากบางเยี่ยมมาที่นี่กี่กิโลนะ
เออ
ไม่มันก็รวมเบิดมันเกือบยี่สิบพุ่นบ่
ยี่สิบออก
อืมก็ไกลอยู่เลยเนาะ
ยี่สิบ สิบเก้ายี่สิบนั่นล่ะ
อืม
อืม
อืมยี่สิบโล ประมาณนี้เนาะโดยประมาณ
ก็เอาทูบมาเนาะ เอฟ ซี ส่งไปที่โน่นบ่ โอ
อืมนี่ค่ะทูบนะคะ
้
หลังใหญ่เริ่ม
คลุมมาอย่างดีเลย
นี่นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะนะที่มอบสิ่งดีๆ
วันนี้ปู่ก็จะอยู่ยันค่ำเลยเนาะ
มัน
<laughs>
บ่ทำเนาะบ่ายเมื่อ
โอ้ <laughs>
ไปกันเลย เอ๊ะวันนี้ใครโอ้วันนี้วันเสาร์ลืมไป
วันวันนี้วันเสาร์ไม่ได้ส่งเด็กๆเนาะ
อ่าใช่ วันนี้เด็กๆพักผ่อน
อืม ปู่ผ่องก็มานะครับ
แต่ไม่รู้ลุงมายังโมหู
ยังเลยบ่ฮู้เลยมื้อนี้
โมหูเลย
มาหรือบ่มาบ่ได้ขึ้นไปเลยมื้อเช้า
ค่ะก็
จะมาถ่ายอย่างอยู่นี่คือไก่มูเถอะ
เดี๋ยวป้าไทยบ้านจะหาข้าวให้ปู่ทานเนาะ
นะไทยไก่โม่นี่นะ
อ่ะเอามุมเดียวกับลุงพันธ์นะทุกท่าน
บรรยากาศไทย
<laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ประมาณนี้แล้วบ่
ครับผมอย่าลืมนะ สั่งผลิตภัณฑ์นะ ที พี Coffee นะ สั่งไปในนามของไทยบ้านนอกก็ได้นะ
ครับขอบพระคุณครับ
ก็จะได้มี น้ำมันน้ำมันนะ เอฟ ซี ทุกท่านทิ้งขยงขยะ ก็ว่ากันไป
ครับผม
เนาะ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดห้าสองหกครับพี่น้อง
ครับผม ขอจื้อได้ซ้ำนี่พี่น้อง
เราก็อยู่กับนัยโพธินะครับ คนใหญ่คนโตโตจริงๆพี่น้องเลย
ครับผม
นะครับ ก็เมื่อเช้าก็มาตั้งแต่เช้าครับนัยโพธิ
ประมาณตั้งแต่เช้าแต่ขอยบ่เห็นเจ้าเลย
แจ๋ว สุดยอด โอ้ครับผมก็ตอนนั้น
เจ้ารับ
ไม่ไม่คือเมื่อคืนนี่ อยู่นี่ละ แต่ว่าอยู่คนเดียวเมื่อคืนนี่
ครับผม อืม
อืม